อ่า อี พี นี้เรายังอยู่กับเชฟเคนนะครับวรววิเศษโภชนาทิพย์นะฮะ
วัชระวีวิเศษ
วัชรวีโภชนาพิเศษทิพย์
วิเศษโภชนาทิพย์
วิสิตโภชนาทิพย์วิเออนั่นแหละเชฟเคนวันนี้หนูจะเป็นคนทำให้เชฟกินอ่าใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลยครับ
โอ้
เอ้า
อ่ะ
ไม่ใช่ ใส่เฉพาะเครื่อง
เขาแค่เติมน้ำมะนาวแหม แหม
ตบเลยไหมเอาปะ
ใจเย็นหลานเว้ย
อ๋อ พี่บอกผมเลยผมจัดการได้นะ
อืม พร้อมแล้วหนึ่งสองสามเปิดครับ
โอ้โห
ไม่ใช่ตากล้อง ให้ ให้กูกินอะไรอ่ะคนทำมึงจะให้กูโดนอีกอ่ะ กลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube โก๊ะตี๋อารามบอยนะครับก็วันนี้นะครับอ่า อี พี นี้เรายังอยู่กับเชฟเคนนะครับวรววิเศษโภชนาทิพย์นะฮะ
วัชระวีวิเศษ
วัชรวีโภชนาพิเศษทิพย์
วิเศษโภชนาทิพย์
วิสิตโภชนาทิพย์วิเออนั่นแหละเชฟเคนนะครับผมแต่วันนี้นะฮะทุกคนฟังนะวันนี้หนูจะเป็นคนทำให้เชฟกินอ่า อี พี ก่อนหน้านี้คือเชฟทำให้เรากินใช่ไหม อี พี นี้เดี๋ยวดูเชฟมาชิมฝีมือเราบ้างนะครับต้มยำปลากดคัง นะฮะ
อืมอันนี้ผมเตรียมให้พี่โก
ขอบคุณมากครับอันนี้ดินหันเป็นท่อนนะ
อ่า ไม่ไม่ต้องหั่นนะพี่โกอันนี้ผมจะบอกเทคนิคก่อนฟังในฐานะที่ผมเป็นเชฟ
อ่า
อ่าซึ่งเวลาที่เราทำต้มยำหรือทำต้มอะไรก็แล้วแต่ต้องทุบเป็นอย่างอย่างเงี้ยต้องทุบเป็นอย่างเงี้ย เขาไม่ได้กิน
กินต้น
เขาไม่ได้กินต้นถ้าต้มยำอ่ะ
เขาเขาเอา
เขาเอาน้ำมัน
อ่าอ่า
อ่ารากผักชีต้องขูด
อ่า
เปิดผิวและทุบเพื่อให้น้ำมันมันออกแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใส่ทั้งรากรากรากเลยเห็นปะน้ำมันมันก็ไม่ออก
อืม อืมย้ำอีกครั้งนะครับว่า อี พี นี้จะเป็นเชฟเองและทำให้กิน
อืม
นะเดือดยัง
ช่วงนี้ทำอะไรอยู่ครับอาจารย์อาจารย์โก้ทำอะไรอยู่ครับอาจารย์โก้
ตั้งหน้าสี่ตั้งหน้าสี่หน้าสี่ มีหกมีหกเม็ดเม็ดแรกหกมาฮะ หกสี่เอียวสิบเอ็ดไฮโลแดกหมดเลยนะฮะ
เอาเอาแค่นี้พอไหมความความเผ็ด
ให้ ได้ได้ครับได้หมดเลย อันนี้คือพริกแห้งที่เราจะใส่ใส่ในในต้มยำเหรอเชฟ
ใช่ ใช่ครับใส่ในต้มยำตอนตอนใช่ครับใส่พริกแห้งแล้วก็มีพริกสดด้วยเดี๋ยวพริกสดก็ประมาณแค่นี้ครับ
อ๋อเหรอต้มยำพริกแห้งนะ อ๋อ
คือคือผมเสนอเมนูได้ปะ
ได้
ผมอยากกินปลาไหลอ่ะพี่โก
เออปลาไหลเอ็มกินปะ
อยากทำปลาไหลแบบปลาไหลผัดแบบบ้านๆอ่ะ
ผัดเผ็ดนะ
เออผัดเผ็ดอ่ะแล้วก็ใส่ขมิ้นขาวซอยใส่ไปอย่างเงี้ยแล้วผัดแบบแห้งๆอะไรเงี้ยพี่
อืม อย่าให้อาจารย์เพชรไปหากดมาแล้วมาแล้วน้ำเริ่มเดือดหนูใส่แล้วนะ
อ่าถ้าน้ำเริ่มเดือดปั๊บอ่าพี่โก๊ะตี๋ใส่ได้เลยครับหมดนั่นเลยครับ
ใส่หมดเลยเหรอ
ใส่หมดเลยครับ
โอ้
เอ้า
อ้าว
ไม่ใช่ ใส่เฉพาะเครื่อง
อะถูเชฟอะเชฟก็ไม่บอกหนู
เอาแล้ว
ก็บอกทีทีหลังบอกว่าเออใส่เฉพาะเครื่อง <laughs> ก็เชฟบอกใส่หมดเลย โอ้ยหนูเป็นคนซื่อเชฟทีหลังเชฟบอกดีๆ
ไม่ใช่ของอ่างทองเหรอ
อ่า นั่นแน่
<laughs> เป็นไงล่ะ
กดส้นตีนตอดอยู่ข้างนอกเนี่ยกดส้นตีนมากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่คนอ่างทองเหรอ ตกลงพี่ทำให้ผมกินหรือเปล่าเนี่ย
ก็ถามเชฟไงว่าเออหนูจะได้ทำถูกแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูรสมือ
เป็นบุญปากผมแล้วครับ
<laughs>
อ่ะอันเนี้ยพี่พี่โก๊ะตี๋ อันเนี้ยที่ผมตำให้พี่โก๊ะตี๋เพราะว่า ผมตำให้มันมันแตกนิดหน่อยแล้วเดี๋ยวเวลาที่เราจะเสิร์ฟเราจะใช้อ่ะเดี๋ยวเราจะทำพริกที่เป็นน้ำมันอ่ะแล้วน้ำมันใส่ลงไปในกระทะนิดนึงแล้วนี่ลงไปคั่วนิดแล้วก็ใส่แล้วก็น้ำน้ำมันอ่า
มันจะหอมใช่ไหม
มันจะหอม
บอกเลยนะปลากดคังเนี่ยนะเราต้มเดี๋ยวพอน้ำเริ่มเดือดเราใส่ได้เลยเพราะว่าเพราะว่ามันมันนานมันตัวตัวมันใหญ่แต่จะบอกให้ว่าเคล็ดลับของการต้มยำพวกปลาน้ำจืดนะอย่าไปใส่ตอนน้ำไม่ร้อน
มานาน ต้องใส่น้ำร้อนเดือด
ต้องน้ำเดือดเดือดเดือดพลักๆไงแล้วใส่แล้วที่สำคัญคือห้าม ฮะ เอามือจุ่มไงพอพอขึ้นมาปุ๊บถ้าขาวแหงแสดงว่านิ้วเราพอง กินได้ แม่อยู่นอกกล้องนี่กูส้นตีน เก่งเหลือเกินเห็นไหมตอนนี้น้ำเดือดแล้วนี่ดูดู
โอ้
ปับก็ให้นะฮะ เสร็จปั๊บ ปลาเราใส่ได้เลยนะต้องใส่ตอนน้ำเดือด
ครับ
นะปลาคังเนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่
หากินยากมากนะปลาคัง
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วไอ้ไอ้ปลาดุกไอ้นี่อย่างนึงนะพี่โกดุกอุยป่ะ
ใช่ปลาดุก
ดุกอุยป่ะที่ที่
เชฟรู้ป่าวว่าทำไมเขาถึงเรียกปลาดุกอุย
ครับ
ตอนแรกเขาก็เรียกปลาดุกธรรมดาแหละพอเขาพอเขาไปจับไงพอจับปุ๊บมันโดนยักษ์ก็อุ้ย
แล้ว อ๋อ
ก็เลยเป็นปลาดุกอุ้ย ได้อยู่แหละได้อยู่แหละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่
นี่พี่โก้เตรียมไอ้นี่ให้พี่โก้หน่อยอ่ะ
ไม่แต่ว่าหนูอยากเชฟเชฟพอจะมีความรู้ไหมว่า
อีสานอ่ะ
ทำไมต้มยำเขาถึงต้องใส่ ใส่ตะไคร้ ข่าใบมะกรูด
อ่าคืออย่างนี้คำว่าต้มยำคือข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยมันเป็นเครื่องเครื่องต้มยำตั้งแต่แรกๆแหละที่เราเพราะว่าข่ามันก็จะเป็นน้ำมันที่ช่วยในเรื่องของดับคาวแล้วมีน้ำมันที่ช่วยในเรื่องของเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยขับลมขับอะไรต่างๆส่วนตะไคร้ตะไคร้เนี่ยเรารู้อยู่แล้วมันน้ำมันหอมระเหยที่ใช้ในเรื่องของการที่ดับกลิ่นคาวแล้วช่วยในเรื่องของขยายขยายหลอดเลือด
อืม อันนั้นก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่รู้ถูกหรือเปล่านะแต่ถ้าถ้าถามจริงๆถ้าถามจริงๆนะทำไมเขาต้องใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดคือตอนแรกเขาใส่ต้นสัก
ครับ
จามจุรีกับต้นตาลไปมันที่มันใส่ไม่ได้มันใหญ่ เขาก็ <laughs> ใหญ่ตอนแรกใส่
จริงจังตั้งนานนะ
เออ
<laughs> เชฟครับ
ครับ
หนูอยากรู้ว่าทำไมเชฟถึงอยากเป็นเชฟ
เนี่ยพี่พี่โก้ผมว่าอยากจะบอกเลยนะผมว่าไม่เกลียดอาชีพนี้มากเลยพี่โก้รู้ป่ะ
จริงเหรอ
จริงผมไม่ชอบเลยอาชีพนี้แต่ด้วยครอบครัวผมอะขายไก่ย่างจิรพันธ์ตามงานวัดไงเพราะว่าเขาย่างไก่ทอดหอยทอดทำข้าวหมกอะไรเงี้ยแล้วเราโตมากันอย่างนั้นแล้วต้องไปช่วยพ่อแม่ไปขายตามงานวัดต่างๆแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งไปไปสมัครงานที่ไหนก็จะได้ทำงานแต่ทำงานในครัวทำงานในครัวแล้ววันหนึ่งไปเป็นผู้บริหารโรงแรมแล้ววันหนึ่งเชฟในครัวมันทิ้งกระทะไง
ก็เลย
แล้วไม่มีคนคนทำเราก็เลยต้องลงไปทำ
เราตัดสินใจที่จะไปสอบอ่ะคือ
คือคือตอนนั้นน่ะต้องไปทำงานเมืองนอกแล้วเมืองนอกเนี่ยเงินดีที่สุดก็คือต้องเป็นเชฟ
ใช่ใช่
ก็เลยตัดสินใจไปเรียนอ่าพี่โก้เดี๋ยวเราจะทำพริกขั่วน้ำมันเนี่ยพี่โก้ผมบอกพี่โก้เลยเนี่ยอันนี้ผมเรื่องจริงนะที่เขาไม่ทิ้งกันนะจุกอ่ะเนี่ยจุกอ่ะเขาไม่ทิ้งนะเขาไม่ทิ้งนะเขาใส่แค่เนี้ยพี่โก้แค่เนี้ยแล้วเราก็รู้ละ เนี่ยแล้วมันก็อยู่น้ำมันมันก็ไม่หก สังเกตไหมเวลาเราไปกินพริก ขนมจีนไอ้
เราใส่ถ้วยนี้เนาะ
ใช่ครับไม่เราใส่ในหม้อเลย
อ๋อเหรอ
เนี่ยผมจะคั่วเป็นพริกพริกพริกคั่วน้ำมันที่เขาทำที่เขาทำเวลากินน้ำเงี้ยวเห็นป่ะ
อ่ะ
หรือเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะเป็นพริกพวกเนี้ยครับ หลังจากที่นั้นอ่าพี่ก็วางเสร็จแล้วเปิด
ครับ
เบิบอ่ะตอนนี้ผมก็จะใส่อันนี้ลงไป
โอ้ เห็นป่ะเห็นภาพป่ะเห็นภาพป่ะโดนป่ะ
ตอนนี้รสชาติที่พี่โก้ชิมตะกี้กับรสชาติตอนนี้ต่างกันละ
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
รสชาติแสดวแห้ว เสร็จแล้วเราก็เติม น้ำมะนาว
ใช่ เขาแค่เติมน้ำมะนาวแหม แหม
ตบเลยไหม
ใจเย็นหลานเว้ย
พี่บอกผมเลยผมจัดการได้นะ
ของเชฟเอาท่อนไหน
นั่นแหละนี่แหละท่อนนี้แหละครับ
นี่นะ
อืมเอาท่อนฮุกก็ได้ท่อนฮุก
ตับตาราราตับตาราราตับตารารา ตลกไปไหน อ๋อยืนแบบโบราณยันได้ด้วย ตับตาราราตับตาราราตับตารารา ตับตาราราตับตาราราตับตาราราตับตับตาราตับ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 ตาราตับตับ ตับตาราตับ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 ตาราตับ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 นี่เป็นไงเชฟก็ฮานะ
บอกก่อนเลยครับนี่ สุดๆโอ้ยสุดๆดู ดู นอกจากเป็นตลกอัจฉริยะแล้ว นะร้องเพลงก็เพราะ ปลูกต้นไม้ก็เก่ง แถมทำอาหารอีกขอโทษนะเฮียมึงหาทางให้กูทำงานมาหาแดกบ้างเถอะอย่าเอาคนเดียวเลย <laughs> กูเป็นเชฟ แต่ทำอร่อยอย่างนี้กูตกงาน
ไปพร้อมแล้วจัดโต๊ะ เชฟนั่งนู้นครับเชฟนั่งกลางนู้นเลย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าเราตกลงกันแล้วว่าวันนี้หนูจะเป็นเชฟนะฮะทำให้ทุกท่านได้ทานกันทีนี้มีมีมีสามสามจานไม่ต้องยิ้มเอ็มยิ้มเราตกลงกันก่อนในเนี้ยนะฮะมันจะมีที่ต้องกินกับต้มยำเพราะฉะนั้นก็เลือกกันว่าใครจะได้กินแต่ต้องหมดนะต้องบอกก่อนต้องต้องหมดนะเพราะว่าเพราะว่ากูเคยกินไข่กูกินหมดนะจำได้ใช่ไหม ต้องหมดนะสัญญาณก่อนนะฮะลูกผู้ชาย
ครับครับครับ
นะครับเชฟครับในฐานะที่เชฟเป็นผู้ใหญ่โออาร์ได้ออกนะฮะ
โอนให้ออกโอนให้ออก โอนให้ออกโอนให้ออก
โออาน้อยออกอ่า
ตรงกลางเหมือนเดิม
อ่าไป
มันมันเบาจัง
อ่าเชฟเลือกครับอันนู้นอันนี้
เรื่องนี้
อ่าโอเค นะฮะข้างหน้าเลยพร้อมแล้วเปิดพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนับหนึ่งถึงสามแล้วเปิดพร้อมกันคือกินอันเนี้ยกับต้มยำนะครับต้มยำไม่หมดไม่เป็นไรแต่ในเนี้ยต้องหมดพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเปิดครับ
โอ้โห
โดนดีจริง
บอกก่อนนะใครดู อี พี นี้นะ ถ้าไม่จำเป็น อย่าเป็นเชฟรับเชิญที่นี่เด็ดขาด เพราะที่นี่
อ่ะ
ธรรมดาไม่นะ
นะ
โก๊ะตี๋ Channel นะฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ
ครับผม โอเคอ่ะนะพร้อมนะครับพร้อมแล้วชิมได้เลยครับ
กินน้ำก่อนเว้ย
เออ นี่ไอ้อาจารย์เพชรบอกไม่รีบนะฮะ
ใช้เป็นกระต่ายเลย
เออ
ไม่เป็นไรเชฟเขาได้อยู่แล้ว
เพชรไม่ไม่กินจะไม่กินข้าวเหรอ
ไม่ดูเลยไม่รีบเลย
อาจารย์เพชรบอกไม่รีบ อุ้ยเสียงน่ากินเนาะ
ขอสักอันได้ไหม
อยากกิน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ตามกฎกติกา
ถ้าผมได้ผมกินหมด
ใช่ไหมอยากกินนะ
ไม่ถึงนาทีหรอก ง่าย
โอ้ยเอ็มชอบเลยอ่ะเอ็มชอบ
แขนละกำหมัดแล้ว ปกติไม่พูดอะไรตอนนี้ด่าใหญ่อยู่
ในใจนะในใจ
เหี้ยไม่น่ามาเลยเหี้ย น่ามาเลย แต่ผมกลัว
นะอยากกินจังเลยอ่ะ
อืมถ้าผมได้ผมกินแล้ว
เดี๋ยวมาขับป้อมกับต้มยำ
ผมมันโคตรเข้ากันเลย ต้องไม่หาเล่นอะไรอีกแล้ว
ฮะ
ฮะ
คนดูของมาเขาเขาเขาพิมพ์เขาพิมพ์มาเมื่อกี้
เขาคอมเมนต์มาไวยังอะ
เขาบอกว่าเขาอยากรู้ว่าที่เชฟกินอ่ะมันจะขมจริงหรือเปล่า
ขอว่า
เขาอยากรู้
กินข้าวอยู่
คนละคำ
เฮ้ย มีคนละคำด้วยไอ้สัตว์
เดินมาอย่างนี้
โอ้โหดีนะมันมีต้มยำถ้าไม่มีต้มยำนี่เสร็จเลยนะโอ้โห
ผักตกจบเลย
แกล้งป่ะ
ฮะ
แกล้งหรือเปล่าพี่
ใครแกล้ง กูเนี่ยเหรออ๋อแกล้งผม ไหนละของมึงอยู่ไหนละ เอาดิเอาดิเอาดิ นะ
จริงๆไม่ได้แกล้งหรอก
ทำไม ไม่ใช่ตากล้องเหี้ยอะไรให้ ให้กูกินอะไรอ่ะ กูเป็นคนทำมึงจะให้กูโดนอีกอ่ะ
ขมจริงว่ะกินได้ไงนะสองลูก
นะไม่ใช่ประเด็นเนี่ย คนอื่นแดกขมเนี่ยเขาก็มีของกูไม่มีอะไรกิน คือต้มยำกูก็ไม่มีไง แล้วกูกินทำไมเนี่ยประเด็นเนี่ยกูกินทำไม ก็ อี พี นี้สนุกสนานนะครับแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ
ครับ
นะครับยังไงใครชมแล้วก็อย่าลืมฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับหรืออยากจะให้อาจารย์เอ็มอาจารย์เพชรนะฮะกินอะไรแปลกๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกการกด subscribe ครับบ๊ายบาย
ครับ
ดีครับ โห ขม